โยสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็พบกับผมราชาปฏิหารเนาะก็ไม่ได้เจอกันนานเลยทุกคนคิดถึงผมกันหรือเปล่า หรือว่าช่างหัวแม่งเถอะมึงไม่ทำกูก็ไม่ดูอย่างนี้เหรอเฮ้ยไม่เอานะ เอาละมาเริ่มอ่านกันเลย ตอนที่แปดสิบหกแล้วนะ และรุ่นพี่ รุ่นพี่พูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ ฉันก็คือชายเสี่ยวคุยไง ฉันถามเธอว่ามาจากไหน ใครเป็นคนส่งเธอมา เปิดเผยตัวตนของเธอมาเถอะ ช่วยฉันออกมาขนาดนี้ ฝีมือไม่ธรรมดาแน่ ฉัน ฉัน เธอเป็นใคร ชายเสี่ยวคุย เธอโกหกไม่เนียนเลยนะ ทำให้จันเลอเลอรู้ตัวจนได้ ไม่คิดว่าเธอจะฉลาดขนาดนี้สมกับที่เป็นหนึ่งในเจ้าหญิง เอช สิบสี่ ลู่เหลินคุณมาทำอะไรที่นี่ จันเลอเลอเป็นเป้าหมาย หมายเลขสองของพวกเรา ขอบใจที่เธอช่วยฉัน พวกเราจะเอาตัวเธอไปให้คุณหนูดีล่า คุณจะเอาเธอไปได้ยังไง ก็ ก็เธอเป็นเป้าหมายของฉันนะ แล้วยังไง ยังไงเธอก็สู้ฉันไม่ได้อยู่ดี คุณ เธอมันก็แค่ของที่ไม่มีใครต้องการ ดีล่าชายเซี่ยวคุยบอกว่าคนของเธอเอาตัวจะเล่อๆไป มันเกิดอะไรขึ้น พี่ไม่ทำอะไรสักทีฉันคงปล่อยแบบนี้ไม่ได้ เธออย่าเพิ่งทำอะไรจะเล่อๆล่ะ จันเล่อเล่อพี่ชอบยายนั่นจริงๆน่ะหรอ หรือเป็นเพราะจันเล่อเล่อพี่ถึงไม่กล้าทำอะไรสักที พี่อย่าลืมนะว่าตอนนี้จี้ลี่ชิงทำอะไรกับพวกเราไว้ เราต้องกำจัดคนที่อยู่รอบตัวจี้ลี่ชิงให้หมด ฉันไม่มีวันลืมดีล่าฟังฉันก่อนสิ จันเล่อเล่อไม่รอดแน่ ในขณะเดียวกัน คุณหนูคะ เอ้ยไม่ใช่ดิ คุณหนูล่ะ คุ้มกันแน่นหนาขนาดนี้ ปล่อยให้หนีออกไปได้ยังไง ท่าน ท่านประธานครับ เลขาของพวก เลขาของคุณพาตัวคุณหนูหนีออกไปแล้วครับ เลขาฉัน ชายเซี่ยวคุย ติ้ง จี้ลี่ชิงคนสำคัญของคุณอยู่กับฉันแล้ว ถ้าอยากจะเอากลับคืนก็มาที่เขตตะวันออก เขตตะวันตก เออ ดีล่า กล้าแตะต้องคนของฉัน ดูสิ เสี่ยวเย่เคอจะเก่งแค่ไหน แล้วเราจะได้เห็นดีกัน เอาละจบ ถ้าหากพากผิดยังไงต้องขออภัยขอประทานโทษกันด้วยนะพวกนาย ก็มาดูฉันด้วยล่ะ ถึงฉันจะเพิ่งกลับมาก็ตาม น่าจะใช่ที่นี่แหละ สวัสดีครับ ขอถามหน่อยวันนี้คุณจะเลิศเลิศทำงานไหมครับ ผมติดต่อเธอไม่ได้ก็เลยเป็นห่วง เลขาจันไม่ได้ทำงานนานแล้วนะคะ แต่ฉันได้ยินมาว่า อะไรเหรอครับ เธอถูกจับขังไว้ เชี่ยเอ้ยไม่อยาก ไม่อยากตายก็หลบไปซะ ฉันกับตระกูลเซี่ยวไม่มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน แต่ทำไมสองพี่น้อง คู่นี้ดูเกลียดฉันขนาดนี้ ฮัลโหลตอนนี้ศัตรูพ่อได้จับตัวลูกสะใภ้ของพ่อไป ลูกน้องของพ่อมีเท่าไหร่ เอามาให้ผมทั้งหมด อืม อืม เสียงใครอะ ที่นี่ที่ไหน โอ้ยปวดหัวจัง อืม นั่นใคร อืม เจยูเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่นี่คือที่ไหน ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ฉันก็ ฉันอยากกลับบ้าน ใครก็ได้ ช่วยด้วยพาฉันกลับบ้านที ผู้หญิงคนนี้ทำไมอ่อนแอแบบนี้ ฉันคงต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะสิ ถ้าโดนจับมัดไว้ขนาดนี้แสดงว่า พวกเขาต้องการอะไรสักอย่างกับฉันแน่ๆ แล้วยังจับเจียอยู่มาอีกหรือว่าจะจับตัวพวกเรามาเป็นตัวประกันตอนนี้เราก็ยังหาทางออกไปไม่ได้อยู่ เตือนกันแล้วเหรอ งั้นก็เริ่มได้แล้วสินะ อืม ตอนที่แปดสิบแปดเฮ้โอ้ยรำคาญ หยุดร้องสักทีร้องไปจะมีประโยชน์อะไร เอาเวลาร้องให้หาทางหนีออกจากที่นี่ดีกว่า หนี เธอคิดว่าจะหนีไปไหนอะ ดีล่า ทำไมเธอ ฉันเลอะเลอตอนนี้เธออยู่ในกำมือฉันแล้ว เธอกับจันเลอเลอมีความแค้นต่อกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่รู้จักเธอด้วยซ้ำ จับฉันมาทำไม พวกเธอสองคนไม่มีทางรอดไปได้หรอก จับพวกมันขึ้นไปเวทีครับ ปล่อยฉัน ฉันยังไม่อยากตาย น่ารำคาญจริงๆ หาอะไรมาปิดปากยายนี่ซะ ฉันไม่อยากฟังเสียงของเธออีก คุณหนูดีล่าตอนนี้จิริชิงเข้ามาที่ตึกแล้วครับ เขามาคนเดียว โอเค พวกนายต้อนรับเขาดีๆ ล่ะ ดูซิว่าเขาจะขึ้นมาถึงข้างบนได้ไหม เกมกำลังจะเริ่มแล้วละ ได้สนุกกันแน่ เธอมันบ้าตกลงจะทำอะไร ทำ ใจเย็นสิ เดี๋ยวเธอก็รู้เอง พวกมันมีปืน เสียงปืนดังถี่ขนาดนี้ ข้างในต้องมีหลายคนแน่ๆ ต้องเป็นลูกน้องของตระกูลเซี่ยสินะ ฉันเคยปฏิบัติตนว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับการใช้กำลังแต่ครั้งนี้ ไม่ต้องกลัว พี่ช่วยเธอมา ฉันจำเป็นต้องเอาชีวิตเข้าแลก จ้ะ เรื่องของมึงนะพระเอก ตายก็เรื่องของมึง พอดีมีรุ่นพี่เขาก็มารับกันเรื่อยๆอยู่นะ ตอนที่แปดสิบเก้าเริ่มอ่านกันเลย เสียงนี่มันเสียงปืน แต่ละเล่อคู่มั่นของเธอชอบเธอมาก หรือว่าชอบยายนี่ ไม่ตอบหรอไม่เป็นไร อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็รู้คำตอบ กระสุนหมดแล้ว โชคดีที่จัดการได้หมด จีลี่ชิงคุณมาถึงที่นี่ได้ไม่เลวนี่สมกับที่เป็นลูกชายจักรพรรดิ เธอเป็นศัตรูของพวกเราจริงๆด้วย พ่อของคุณฆ่าพวกเราทั้งตระกูลเพื่อที่จะได้เป็นใหญ่ในเมืองนี้ แค้นนี้ฉันไม่เคยลืม วันนี้ฉันจะมาแก้แค้นแทนคนในตระกูลฉัน ฉันจะทำให้คุณรู้ว่าการสูญเสียมันเจ็บปวดขนาดไหน ทำไมเจียหยูก็อยู่ที่นี่ ก็เพราะเธอทั้งสองอยู่ใกล้ชิดกับคุณมากที่สุดไง ดีล่ะพวกเธอสองคนไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ปล่อยเธอไปซะ ไม่เกี่ยวได้ยังไงเอาแบบนี้ไหม เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ด้านนี้คือจันเลอเลอร์ ส่วนอีกทางเป็นของเจียหยู ถ้าคุณตอบถูกฉันจะปล่อยเธอไป ถ้าไม่ถูกล่ะ ฉันก็จะยิงคนนั้นไงล่ะ โอเค เอาล่ะ ถ้าหากพากผิดยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่มันเกมบ้าอะไร ฉันไม่เล่นด้วยหรอก ชีวิตคนทั้งคน อย่าขยับ ไม่งั้นฉันจะยิงเธอเดี๋ยวนี้ เกม เริ่มได้ ดิชิง ช่วยด้วย อย่าโง่ เจยูอย่าวิ่ง เจีย เจียอยู่ โอ้ยขาฉัน เธอกล้าวิ่งหนีคิดว่าฉันจะไม่กล้ายิงเธองั้นสินะ ถ้ายังจะหนีอีกอาจจะไม่ใช่แค่ขานะที่จะโดนยิง เล่นดีๆไม่ชอบ ให้ฉันต้องเริ่มใหม่ ครั้งนี้อย่ากระตุกติกอีกล่ะ ผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้ว ฉันต้องไปขัดขวางเธอไว้นะสิ ฟังให้ดีๆ จิลี่ชิง พูดชื่อผู้หญิงที่คุณชอบ แล้วฉันจะปล่อยเธอออกไป ส่วนคนที่ไม่สนใจฉันจะจัดการเอง พี่จี้ เงียบ ไม่งั้นเธอไม่ได้ตายดีแน่ พี่จี้จะเข้าใจสัญญาณที่ฉันส่งให้ไหมนะ โอเค จบ